มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มคนนี้รึป่าวที่เข้ามาดามหัวใจ มุก วรนิษฐ์ มูฟออน-ไม่โสดแล้ว หลังจากที่เลิกกับอดีตแฟนร่วมค่ายก็ดูเธอนั้นจะเนื้อหอมเป็นพิเศษละค่ะ สำหรับมุก วรนิษฐ์ ถาวรวงศ์นักแสดงวัยรุ่นชื่อดังนะคะ สังกัดค่าย GMM แกรมมี่ก่อนหน้านี้เนื่องในวันวาเลนไทน์มุกได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมเป็นภาพของตัวเองถ่ายคู่กับดอกไม้ ทั้งนี้ทำให้แฟนๆคิดไปไกลว่าเธอนั้นไม่โสด แถมยัง move on จากคนเก่าได้แล้วหรือเปล่า ล่าสุดค่ะชาวเน็ตตาดีได้แอบจับผิดภาพของมุกแล้วก็นักแสดงชายคนหนึ่ง ซึ่งเคยเล่นซีรีส์วายโด่งดัง หลายๆภาพนั้นตรงว่าทั้งคู่อยู่ด้วยกันนะคะ ซึ่งหนุ่มคนนี้นามว่าแม็กซ์หรือก่อนหน้านี้มีกระแสคู่จิ้นแม็กซ์ตุลต้องบอกเลยว่างานนี้หล่อแล้วก็แซ่บสุดๆเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ